ประเทศไทยเป็นประเทศเสรี มีประชากรนับถือแทบทุกศาสนาคละเคล้าปะปนกัน และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมและมีความเจริญเติบโตในทุกด้าน มีประชากรจากหลายพื้นที่ หลายเชื้อชาติ หลายศาสนาอาศัยอยู่รวมกันอย่างมากมาย ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนาเทวาลัยศิวะมหาเทพขอนแก่น หรือที่รู้จักกันในนามวัดแขกขอนแก่น เป็นเทวสถานพราหมณ์ฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดจากแรงศรัทธาและความเลื่อมใสในองค์พระพิฆเนศและพระศิวะของท่านโกเฮบาบาศรีสัตยา ซึ่งเป็นผู้นำศาสนาฮินดู และเป็นผู้ก่อสร้างเทวาลัยศิวะมหาเทพขอนแก่นแห่งนี้
เทวาลัยศิวะมหาเทพได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นปีที่สิบนะครับโดยตัวบาบาเองเป็นผู้ก่อตั้ง เอ่อเราได้จัดซื้อที่ดิน นะครับและก่อตั้งนะที่นี่สิบสองไร่และก่อตั้งเพื่อที่จะให้เป็นศาสนสถานของพราหมณ์ฮินดูและเป็นที่สถิตสถาพรของเราองค์ทวยเทพทุกๆพระองค์ ที่รวมๆใหญ่ๆเลยในที่นี้ก็เกือบสิบพระองค์ที่ที่ที่เป็นมหาเทพที่ชาวโลก และผู้ที่บูชาศาสนาฮินดูรู้จักนะครับ
เชื่อว่าคนไทยจำนวนมากอาจยังเข้าไม่ถึงรายละเอียดของศาสนาฮินดูมากเท่าไหร่นัก แต่ทุกท่านจะมีความเชื่อมั่นความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศ อีกทั้งมากราบไหว้ขอพรเป็นประจำสม่ำเสมอ หากจะบอกว่าพระพิฆเนศคือเทพองค์หนึ่งในศาสนาฮินดู ก็จะทำให้หลายท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้น เทวาลัยศิวะมหาเทพขอนแก่น หรือวัดแขกขอนแก่นเป็นเทวสถานของศาสนาฮินดู ที่ทุกท่านสามารถแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรจากมหาเทพได้ทุกพระองค์ และยังสามารถเข้าร่วมพิธีบูชาไฟ หรือที่เรียกว่าพิธีอารตีได้ทุกวันจันทร์ พิธีบูชาไฟเป็นพิธีกรรมในการขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า เพื่อมอบความสุขและความโชคดีให้กับผู้ที่ร่วมบูชาไฟทุกท่าน
การบูชาไฟจะแบ่งแยกเป็นการ สงสนานก็คือการบูชาศิวลึงนะครับด้วยน้ำนมด้วยน้ำการบูชา ด้วยธูป ดอกไม้ผลหมากรากไม้อันนี้แล้วแล้วก็อารตีแล้วก็บูชาเขาเรียกว่าโฮมัมนะครับโฮมัมคือการบูชาไฟนั่นเองเพราะเพราะฉะนั้นใน หนึ่งวันจันทร์เราก็จะมีพิธีใหญ่อย่างนี้นะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิด สิบเก้า นะก็ทำให้พิธีกรรมต่างๆลดลงมาหลายเท่าตัวก็คือทำเพื่อไม่ให้ขาด ในส่วนของการบูชาแม้แต่จะยากลำบากแม้แต่ จะ ไม่ปลอดภัยแม้แต่จะเป็นอย่างไรก็ตามศรัทธาที่เรามีต่อพระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ย่นย่อไม่ย่อท้อแม้แต่จะยากไม่มีคนมาไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวก็จะทำ นะครับนี่คือ ความศรัทธา นะครับศรัทธา ศรัทธาบูชาความรัก นี่คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในศาสนา ฮินดู จำไว้นะครับศรัทธาบูชา ความรักนะครับ
เทวาลัยศิวะมหาเทพขอนแก่น ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมือง บ้านดอนยาง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นเทวสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาฮินดู ซึ่งเปิดให้ทุกท่านสามารถเข้าไปกราบบูชาขอพรจากองค์มหาเทพทุกพระองค์ โดยมีท่านโกเฮบาบาศรีสัตยา ผู้นำศาสนาฮินดูอยู่รอเพื่อมอบความรัก ความศรัทธา พร้อมให้คำแนะนำผู้ที่เข้ามากราบไหว้บูชาองค์มหาเทพตลอดเวลา หรือท่านที่เข้ามาท่องเที่ยว สามารถถ่ายภาพความสวยงามของประติมากรรม รูปแบบทางศาสนา ที่มีรูปทรงสวยงามตระการตาภายในเทวาลัยศิวะมหาเทพแห่งนี้